ค่ะ กับสวัสดีงามๆ พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสุพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วนะคะ แอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อพี่น้องค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องสุพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็สิตามตัวดีตัวเด็ดนะคะ จากปู่ 72 เนาะค่ะ ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องป้องปายคือเก่าเนาะค่ะ ซึ่งก็บ่ได้มีโอกาสได้เดินทางไปทางปู่ 72 เนาะค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ติดสถานการณ์อยู่ทางลุ่มน้ำโขงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จังหวัดบึงกาฬเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้เดินทางไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ก็แจ้งข่าวดีนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะ ที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงเนาะค่ะพี่น้อง ติดกับทางอุดรธานีเฮาเนาะค่ะ ซึ่งกำหนดการเนาะค่ะ แอดมินพรพารวยกับทีมงานเนาะค่ะ ก็สิเดินทางกับสุพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สิเดินทางไปบ้านเด็กกำพร้าเนาะค่ะ บ้านข้าวสาร จังหวัดอุดรธานีเนาะค่ะ สิได้นำแป้งขนมข้าวสารเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แป้งขนมข้าวสาร แล้วก็ผลไม้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปมอบให้มูลนิธิบ้านเด็กกำพร้า บ้านข้าวสารเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อุดรธานีเนาะค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดที่อยู่ใกล้เนาะค่ะ บ้านใกล้เรือนเคียงเนาะค่ะ สิไปเอาบุญนำกันก็เชิญเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะ เรียนเชิญทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ไปเอาบุญนำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ หนูดีเพิ่นว่า ชาตินี้เป็นกำพร้าแล้ว ชาติหน้าบ่อยากเป็นกำพร้า เพิ่นว่าขอทำบุญไว้ก่อนเนาะค่ะ แม่นมีน้อยมีหลายก็ขอทำบุญก่อนเด้อ เพิ่นว่า เกิดชาติหน้าสิได้มีพ่อมีแม่คือหมู่ ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ เฮาก็เอาใจซอยเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ไปร่วมบุญนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้เนาะค่ะ ค่ะ บัดนี้แอดก็สิพาไปรับชมรับฟังปู่ 72 เนาะค่ะ ได้ตัวดีตัวเด็ดอันใดฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องป้องปายแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮามาไปรับชมรับฟังพร้อมๆ กันเลยค่ะ ปู่จ้า ว่างบ่เนาะ ข้าน้อยนมัสการจ้า
เออ ว่างอยู่
ค่ะ พรพารวย ปู่พรพารวย มาเฮ็ดข่าวทางบึงกาฬแล้วบ่ได้ไปหาปู่
เออ บ่เป็นหยังดอก
ค่ะ คิดฮอดคือเก่าเด้อปู่เด้อ
<laughs>
ค่ะ ค่ะ ตัวเลขแนวทางก็คือเก่านี่บ่ปู่
แม่น คือกันล่ะ พอแล้ว
ค่ะ
พอใส่เปลี่ยนแปลงแล้ว
ค่ะ เอาตาม เว้าตามที่ปู่ส่งให้โลดเนาะค่ะเนาะ
แม่น มีแต่นั้นแหละแต่เฮาลงคือเก่าแหละ
ค่ะ
ลงไปมันก็คือเก่าแหละ ลงไปโค้งแรกโค้งสุดท้ายคือเก่าล่ะ เดิมๆ แหละ
ค่ะ
คือเก่าแหละ
ค่ะ
คือลงแล้วเรียบเลยค่ะ
ค่ะ ปู่ ค่ะ
แม่น บ่ได้ทำ
ค่ะจัง
เพิ่มดอกบ่ได้ใครเปลี่ยนมาเปลี่ยนดอกเลขนะลงตามสูตร
ค่ะมี ค่ะเลขตามสูตรเนาะปู่เนาะมีนิมิตนี่หยังมีนิมิตเพิ่มบ่ค่ะปู่
มันก็บ่ใครอันที่ถ้าเขาพรรษานี้แต้ม ถ้าฝันนั่นถ้าฝันมันออกรถนะ
ค่ะ
คืองวดก่อนนี่ฝันนั่นสองมือมันนึงกล้วยนี่มันจะเป็น14แต่เฮามาฝันมือสองฝันจริงก็เลยเอา จริงลงนั่น มันมาออกที่ออกตัวเฮาสีแดงไว้ให้นะเมื่อก่อนว่ามาอันเฮาก็เลยว่าตามอีกเลขฝันนะมันคำนวณกับเลขคำนวณเขากันเลขแปดนะมันก็เข้ามานั่นแหละถ้า
ค่ะ
ปีมันเป็นอัน83 38แล้วกับที่2กับนี้เด้ บ่ได้เบิ่งตำราฝันนะโอ้มันเตะดากว่าตัวว่ากัน
ค่ะ ค่ะเพราะว่าเลขปู่ค่ะลูกปู่ฝันนี่มันสิมาน้ำกลนเนาะปู่เนาะ
นั่นแหละ วันนี้บ่ได้ฝัน
ค่ะ
นี่มันก็มีแต่เลขคำนวณแหละถ้าเขาพรรษามันก็ทำเดินมามันก็เข้าเลขนี่หั่นแหละเลขนี่หั่นแหละ
ค่ะ
ก็ตามทาง สูตรทางคำนวณ
ค่ะ
นั่นแหละเป็นแนวทางเบิ่ง
ค่ะ
ที่ของน้องเพิ่นเบิ่งนำ
ค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะ ค่ะจังไรก็ขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะ
คือเลยมีหยังก็มีแค่นั้น
ค่ะ
และนี่นั่นก็ส่งมาหาดอก
ค่ะ
ลำบากมันอยู่ไกลไปมายากลำบาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะพรขอบ
โทรบอกก็ได้
ค่ะพรขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะก็สิได้ทายสู่พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะปู่เนาะ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะปู่สาธุสาธุค่ะ
สาธุ
ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะจากปู่72ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะซึ่งเลขปู่นี่เด่นบนเนาะค่ะพี่น้องค่ะเด่นบน6 7เด้อค่ะพี่น้องเด้อ6กับ7ค่ะเด่นบนเนาะค่ะค่ะกราบเรียนคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะที่แคปหน้าจอบ่เป็นเตรียมสมุดปากกาไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับเลขปู่72เฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วเพิ่นตามเลขเก้ากับเข้าเต็มๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ14ยังก็ เว้าผิดค่ะพี่น้องค่ะกราบขอโทษขออภัยค่ะซึ่งงวดที่แล้วเลขเพิ่นกับเข้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะงวดนี้ก็บ่พลาดที่สิตามต่อฝากตอนพ่อแม่พี่น้องปองปายเนาะค่ะ ค่ะสำหรับ คุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะเตรียมสมุดปากกาไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะเด่นบนเนาะค่ะ6กับ7ล่าง1กับ2ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับบนล่างเนาะค่ะเด่นบนล่างนี่ก็สิเป็นอยู่ที่7 8 9ค่ะพี่น้องค่ะ7 8 9เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะเราไม่ได้จับคู่ล่างค่ะพี่น้องคะจับคู่ล่าง71 81 19 72 82โอ้91 <laughs> เว้าโต๊ดอีกแล้วค่ะพี่น้องเว้าโต๊ดอีกแล้วค่ะ ทวนใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะทวนใหม่ค่ะเว้าโต๊ดพี่น้อง เลขล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ71 81 91 72 82 92ค่ะพี่น้องค่ะ ปู่ใส่ปากกาสีแดงเขียนที่81แอดก็เลยถือโอกาสวงให้81เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับเลขบนค่ะพี่น้องค่ะสำหรับเลขบน มี61 71 62 72ค่ะพี่น้อง ค่ะก็พิจารณาซอยกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะพิจารณาซอยกันถ้ามักถ้าชอบเฮาก็ค่อยลงทุนถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านไปเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับ3โตเนาะค่ะพี่น้อง872 862เนาะค่ะพี่น้องเด้อเลข3โตมี2คู่เนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวปู่ตัดเน้นบน ตอนใดแอดสิลงให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับ คู่บนปู่หรือว่าปู่ตัดให้มันเหลือหน่อยลงแล้วก็ปู่เน้นตัวใดเนาะค่ะของปู่บ่มีเพิ่มเนาะค่ะพี่น้องก็สิมีแต่ตัดให้หน่อยลงแล้วก็สิวงสิเน้นให้เนาะค่ะของปู่เพิ่นแต่เก่าเพิ่นก็เฮ็ด จังซี่ตลอดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะจังไดก็ฝากพิจารณาซอยกันค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตัวเลขทุกตัวเขาได้รุดได้เนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะแอดกาสิทวนเลขของปู่72ฝากตอนอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่จดบ่ทันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ บนเนาะค่ะพี่น้องเด้อตัวเด่นมันเนาะค่ะพี่น้องค่ะตัวเด่นมันก็สิเป็น6กับ7ส่วนเลขล่างก็สิเป็น1กับ2ค่ะ บนล่างบวกกันก็สิมี ตัวเด่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะอยู่7กับ8กับ9ค่ะพี่น้อง7 8 9ค่ะ ค่ะแล้ววันนี้ก็จับคู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะจับคู่ล่าง71 81 91 72 82 92เน้นล่างที่81ค่ะพี่น้องค่ะเน้นล่างที่81เนาะ ค่ะแล้วบัดนี้ คู่บนนะคะพี่น้องเด้อคู่บนก็สิมี61 71 62 72เนาะค่ะสำหรับเลข3โตวก็สิเป็น872 862ค่ะพี่น้อง ค่ะถืออกถือใจบ่เนาะพี่น้องค่ะแต่ถืออกถูกใจตัวใดก็ พิจารณาซอยกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ว่ามักว่าชอบบ่ถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยลงทุน เลขปู่เป็นเลขคำนวณเลขสูตรเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ปู่เพิ่นว่ายังบ่ได้ฝันเนาะค่ะแต่ถ้าฝันเป็นออกเนาะค่ะของปู่เพิ่นเนาะฝันเป็นออกเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะพี่น้องคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคะ พิจารณาก่อนลงทุนเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่าตัวเลขทุกตัวมันเข้าได้มันก็หลุดได้เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะมีแต่ความสุขความเจริญคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง ให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยสุขูสุคนเนาะค่ะพี่น้องปรารถนาสิ่งใดก็สม ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสุดท้ายนี่ก็อย่าลืมอย่าพลาดเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะไปเอาบุญนำกันเนาะค่ะวันที่ 21 สิงหาคมเนาะค่ะที่ศูนย์เด็กกำพร้าบ้านพักอุดรธานีเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ศูนย์เด็กกำพร้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังไดก็ไปเอาบุญนำกันเนาะค่ะบ้านไกลเรื่องเคียงเนาะค่ะ ซึ่งแอดกับหนูดีก็สิได้ซื้อ น้ำโอ้ยน้ำขนมเนาะค่ะพี่น้องค่ะแป้ง ผลไม้ข้าวสารนะคะพี่น้องค่ะไปมอบให้ทางมูลนิธิเนาะค่ะก็ไปเอาบุญนำกันนะคะพี่น้องเด้อสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่ได้เบิ่งได้ชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้เฮงให้รวยสุขูสุขคนค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ